แมวนะครับ มาอาบน้ำตัดขนเป็นทรงขนสั้นนะครับ ทรงบู ตัวสั้นเหลือครึ่งเซนไว้หน้ากลมนะครับ เจ้าของอยากได้ลด การหลุดร่วงของเส้นขน ลดปัญหาเรื่องการสะสมความชื้นที่ผิวหนังและขนนะครับ แล้วก็ลดการสะสมความร้อนในร่างกายของน้องด้วย แถมทรงขนสั้นก็จะลดปัญหาเรื่องการสะสมเห็บหมัดด้วยนะครับ จะได้ดูแลง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงครับ ข้อดีของทรงขนสั้นนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบ เรามีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เดี๋ยวมาเรามาดูกันนะว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ
เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนนะ ตัวนี้น้องไม่เคยเข้าร้านนะคะ น้องก็จะกลัวๆหน่อยนะคะ น้องแอบดิ้นนะคะ
เพิ่งมาร้านเราครั้งแรก
เพิ่งมาร้านเราครั้งแรกนะคะ
ไม่ใช่ไหมเจ้าของเคยพาเข้าร้านไหม มีแอบดิ้นหน่อย
น้องแอบดิ้นหน่อยๆนะคะ แอบดิ้นนะคะ
ไม่หน่อยหรอก
ไม่หน่อยหรอก
ไม่เยอะหรอก
นะคะร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมาขอค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหว่งวินเรารับหมดนะคะ
ตัวนี้น้องห่วงเท้า น้องก็เลยดิ้นเวลาตัดเท้า
ตัวนี้น้องห่วงเท้านะคะ น้องจะดิ้นตอนเราตัดเท้านะ เราก็ตัดให้ได้ขนาดนี้เก่งมากเลยนะพี่ช่าง นี่นะคะ กลับบ้านได้
พี่ช่างแต่งหน้ากลมให้กับน้องแมวเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมหน้ากลมแล้วพร้อมจะไปอาบน้ำนะครับ ตัดขนสั้นให้น้องแมวนะครับ จะได้ดูแลง่ายลดความอับชื้นที่ผิวหนังและขนช่วยลดปัญหาเรื่องขนพันกันด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ พาน้องไปอาบน้ำก่อนนะ กำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวนะครับ หลังจากที่เราตัดขนให้กับน้องเสร็จแล้ว แต่งหน้ากลมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะอาบน้ำแล้วก็เป่าไดร์ เช็ดถูให้น้องด้วยนะครับ โอเคครับ
เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนนะ ตัวนี้น้องไม่เคยเข้าร้านนะคะ น้องก็จะกลัวๆหน่อยนะคะ น้องแอบดิ้นนะคะ
ไม่ใช่ เพิ่งมาร้านเราครั้งแรก
เพิ่งมาร้านเราครั้งแรกนะคะ
ไม่ใช่เจ้าของเคยพาเข้าร้านน้อง เลยแอบดิ้นหน่อย
น้องแอบดิ้นหน่อยๆนะคะ แอบดิ้นนะคะ
ไม่หน่อยหรอก
<laughs> ไม่หน่อยหรอก
ไม่เยอะหรอก
<laughs> นะคะร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดแหว่งวินเรารับหมดนะคะ
ตัวนี้น้องห่วงเท้า น้องก็เลยดิ้นเวลาตัดเท้า
ตัวนี้น้องห่วงเท้านะคะ น้องจะดิ้นตอนเราตัดเท้านะ เราก็ตัดให้ได้ขนาดนี้เก่งมากเลยนะพี่ช่าง นี่นะคะ กลับบ้านได้